ฮะ กาแฟเนี่ยนะ หัวใจสำคัญของยุคเรืองปัญญา คืออย่างนี้ครับ ในช่วงศตวรรษที่ 17ถึง18 คาเฟ่ในลอนดอน ปารีส เวียนนา ไม่ได้เป็นแค่ร้านเครื่องดื่ม แต่เป็นเหมือนกับสถานที่ระดมความคิดสำหรับคนในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ มีร้านกาแฟในลอนดอนร้านหนึ่งนะครับ ก็ได้ฉายาว่า Penny University เพราะแค่จ่ายเพนนีเดียวเนี่ยก็ได้นั่งฟังนักปรัชญา นักวิทยาศาสตร์ และนักการเมืองครับ ซึ่งก็เป็นผลนะครับให้มีการแลกเปลี่ยนไอเดียกันทั้งเรื่องสิทธิมนุษยชน วิทยาศาสตร์ และแนวคิดรัฐบาลที่ต้องมาจากความยินยอมของประชาชนครับ อีกทั้งยังมีร้านกาแฟชื่อดังอย่างคาเฟ่โปรโคปนะครับที่ตั้งอยู่ในปารีสในประเทศฝรั่งเศส คือที่รวมตัวกันของวอลแตร์และรุสโซ ซึ่งหลายแนวคิดที่พูดคุยกันตรงนั้นนะครับก็กลายเป็นแรงบันดาลใจสู่การปฏิวัติฝรั่งเศส กาแฟเนี่ยกลายเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตที่คนนะครับดื่มกันตอนเช้าเพื่อจะทำให้ตาสว่างทั้งทางร่างกายและความคิด จนมีคำพูดที่ว่ากาแฟเนี่ยคือพลังงานของการปฏิวัติทางปัญญา ท้ายที่สุดนี้นะครับนักประวัติศาสตร์อย่างไบรอันโควานผู้เขียน The Social Life of Coffee ก็ได้บอกว่าร้านกาแฟเนี่ยคือสถาบันสาธารณะแห่งแรก ๆ ของยุโรป จากถ้วยกาแฟเล็ก ๆ จึงก่อให้เกิดคลื่นความคิดใหญ่นะครับที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของโลกตลอดกาล ถ้าเกิดชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พวกเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ